เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมพระเพทราชาชั้น สาม อาคารรัตนเทพสตรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศศิวิมลสุทธิสาร รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้กล่าวต้อนรับผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สองร้อย คน จากสถานศึกษา สามสิบ แห่งที่เข้าร่วมในโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาทักษะการใช้สื่ออย่างมีประสิทธิภาพ และพิธีมอบสื่อนวัตกรรมทางการศึกษา ซึ่งจัดโดยคณะกรรมการโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยภายหลังเสร็จสิ้นในโครงการ ผู้เข้าร่วมโครงการจะมีความรู้ความเข้าใจ ในการใช้สื่อนวัตกรรมทางการศึกษา นอกจากนี้สถานศึกษาที่เข้าร่วมในโครงการ ยังมีสื่อประดิษฐ์ สื่อวิดีทัศน์ และป้ายเกร็ดความรู้ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ในรายวิชาสาระการเรียนวิชาหลัก ในระดับปฐมวัยและประถมศึกษา ซึ่งจะช่วยส่งเสริมศักยภาพในการจัดการเรียนการสอนให้กับสถานศึกษา โดยในช่วงเวลา เก้านาฬิกาเป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการในการพัฒนาทักษะการใช้สื่อนวัตกรรมทางการศึกษา โดยแยกตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ ซึ่งประกอบด้วยกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โดยมีวิทยากร อาจารย์จันทนาวรรณพันธ์ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอภิรัตน์ศิระวรกุล อาจารย์ประจำสาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยากรประกอบด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอาทิตย์เนื่องอุดม และอาจารย์ดรพินิจนันท์เนื่องจากอวน อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย วิทยากรคืออาจารย์ปริญญาเงินพลอย และอาจารย์กุลพัฒสอน สู่นนทอง อาจารย์ประจำวิชาเอกภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศาสนาและวัฒนธรรม วิทยากรประกอบด้วยอาจารย์ปนัดดา พานิชยพันธ์ อาจารย์ประจำสาขาวิชาสังคมศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ วิทยากรผู้ช่วยศาสตราจารย์ศศิวิมลสุทธิสาร รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและพัฒนาท้องถิ่น อาจารย์วันวิสาปั้นคุ้ม และอาจารย์เบญจพรนวลประเสริฐ อาจารย์ประจำวิชาเอกภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ กลุ่มปฐมวัย วิทยากรประกอบด้วยอาจารย์อารีพร ภูคงสด และอาจารย์ธนพรแถวไทยสงฆ์ อาจารย์ประจำสาขาวิชาปฐมวัย คณะครุศาสตร์ และกลุ่มวิชาการงานพื้นฐานอาชีพ โดยวิทยากร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิชิตอ้วนไตร อาจารย์ประจำสาขาวิชาอุตสาหกรรมศิลป์ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม จากนั้นในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นพิธีมอบสื่อนวัตกรรมทางการศึกษา โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานในพิธีมอบสื่อและกล่าวปิดการประชุม